อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีครับจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติ คนกับลิงกินกล้วย สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารตามศาสตร์พระราชา ปลูกกล้วย หนึ่งพัน ต้น ถวายพระพรพระพันปีหลวง ที่ตลาดนัดโพเก้าต้นนะครับหมู่ที่ ห้า ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คนกับลิงกินกล้วย สร้างความมั่นคงทางอาหารตามศาสตร์พระราชา ปลูกกล้วย หนึ่งพัน ต้น ถวายพระพรพระพันปีหลวง โดยมีพระกิติยานเมธีเจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีฝ่ายธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดกลาง พระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวง คณะสงฆ์จิตอาสาพระราชทาน ทหารจิตอาสา พร้อมด้วยเจ็ดภาคีเครือข่ายประกอบด้วย ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม ภาคศาสนา ภาควิชาการ และภาคสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมนี้ครับ ทางนี้ทางอำเภอเมืองลพบุรีร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งเจ็ดภาคีในระดับพื้นที่ ได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ ได้มีความมั่นคง เข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และให้ทุกคนรวมถึงลิงเข้าถึงแหล่งอาหารที่พอเพียง อาหารที่ปลอดภัยมีคุณค่าทางโภชนาการ อีกทั้งยังเป็นการลดรายจ่ายของครัวเรือน ซึ่งในการดำเนินการโครงการดังกล่าวนี้ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากหลายภาคส่วน รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบ คน มีต้นกล้วยที่นำมาปลูกกว่า หนึ่งพัน ต้น โดยไม่ได้ใช้จ่ายจากเงินงบประมาณแผ่นดินครับ